ศาสนา แล้วก็ทุกลัทธิ ทุกประเทศ ก็จะ มีของตัวเอง คนไทยก็ปีใหม่เหมือนกันก็สงกรานต์ก็มาเอาเป็นสากลเอามันถึงมกรา คนจีนเนี่ยก็ วัน ตรุษจีนก็คือวันปีใหม่เขาเนี่ย เขาจะมีการเฉลิมฉลองเห็นไหมคนไทยเฉลิมฉลองอะไรทุกตะไลตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ก็ฉลองความสำเร็จ ว่าปีหนึ่ง ได้มีชีวิตอยู่ได้กำไรขาดทุนประเมินมีการประเมินผลกำไรของชีวิตว่าเกิดมาปีหนึ่งได้กำไรลงทุนอะไรได้อะไรขึ้นมาบ้าง ปีหนึ่งเขาจะมีการประเมิน เมื่อประเมินว่าได้กำไรหรือขาดทุนหรือเสมอตัวเพราะชีวิตมันจะมีอยู่สามลักษณะ ทำธุรกิจหรือการเข้าหุ้น การอยู่ในโลกมันก็มีสาม หนึ่งได้กำไร สองขาดทุนสามเสมอตัวมีเท่านี้ไม่ต้องไปหาหมอดู คราวนี้เขามีการประเมินว่าปีหนึ่ง ของแต่ละ ประเทศ แต่ละชาติแต่ละศาสนาก็จะใช้ตัวนี้ ศาสนาพุทธเราก็มีการประเมินเหมือนกันประเมินว่าปีหนึ่ง เราได้อะไรเพิ่ม เพิ่มหมายว่าศีลธรรมเพิ่มขึ้นมาไหมสติปัญญาเพิ่มขึ้นมาอายุเพิ่มขึ้นไหมคนรักเพิ่มขึ้นไหมคนเกลียดเพิ่มขึ้นไหมโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มขึ้นไหม แล้วอายุก็คือชราธัมโมหิชราเข้าเพิ่มขึ้นไหม มรณพยาธิธัมโมหิ เจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่มขึ้นไหม แล้วความตายมาถึงหรือยัง มรณะธัมโมหิอันนี้มีการประเมิน เมื่อประเมินเช่นนี้แล้วเราก็ได้กำไรขาดทุนเสมอตัวก็มีอีกสามอีกคนนี้ ถ้าศาสนาพุทธก็จีตีสามเลยกุศลธรรมาอกุศลธรรมาพยากตาธรรมากุศล กุศลก็คือฉลาด เพิ่มขึ้น ดีเพิ่มขึ้นมีเพิ่มขึ้นสุขทุกข์เพิ่มขึ้นสุขเพิ่มขึ้น กำไรเพิ่มขึ้นก็กุศลธรรมาอกุศลธรรมาเลวเพิ่มขึ้นชั่วเพิ่มขึ้นทุกข์เพิ่มขึ้นบาปกรรมเพิ่มขึ้น โทษทุกข์เวรภัยเพิ่มขึ้น ก็นี่อกุศลธรรมาอภยากตาธรรมาเป็นกลาง คือเป็นกลางหมายถึงว่าเสมอตัว ศาสนาพุทธก็จะสอนดังนี้ ว่าให้มีการประเมิน มนุษย์เกิดมาแล้วก็มีการประเมินคราวนี้ถ้าในเรื่องของตรุษจีนเขาจะมีการ ไหว้ มีการจ่ายแล้วก็มีการไหว้ แล้วมีการเที่ยว ก็คือให้กำไรชีวิตตอนสุดท้ายก็คือเที่ยว ไหว้ก็คือเตรียมของไปไหว้ ไหว้บรรพชนไหว้บรรพบุรุษ ไหว้บรรพชนบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว แต่ของพุทธก็จะให้ไหว้ที่มีชีวิตอยู่ถ้าตายแล้วก็อุทิศส่วนกุศลแก่ผู้วายชน เมื่อมีชีวิตอยู่มารดาบิดามีชีวิตบุตรีบุตราก็ควรจะกราบไหว้เคารพนับถือบูชานำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอาหารการบริโภคไปตอบแทนบุญคุณท่าน เมื่อมีชีวิตอยู่ควรดำรงวงตระกูลให้ท่านเบาอกเบาใจ ทำงานแทนท่านรับผิดชอบแทนท่านเพราะตาท่านฝ้าฟางหูท่านหนวกตึง ขาแข้งท่านทำงานไม่ได้บุตรหลานก็ต้องเป็นหูเป็นตาแทน อันนี้คือการลักษณะของการตอบแทน แล้วเมื่อท่านล่วงลับดับขันธ์จากโลกนี้ไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่าน อันนี้คือกตัญญูรู้คุณเพราะนั้นคนจีนเขาจะสอนเรื่องกตัญญูสูงมาก การกตัญญูเป็นลักษณะของคนดีคนอกตัญญูน่ะของคนเลวจะดูว่าคนดีคนเลวให้ดูที่กตัญญูหรืออกตัญญู กตัญญูตอนมีชีวิตอยู่ทำอย่างไร ก็คืออยู่ในโอวาท ตอบแทนบุญคุณแทนหูแทนตาดำรงวงตระกูล ทำตัวให้เหมาะสม คราวนี้จะกตัญญูในเทศกาลเช่นนี้เขาจะต้องดำรงวงตระกูลทำอย่างไรทำตัวให้เหมาะสม ทำตัวเหมาะสมอย่างไรดำรงวงตระกูลของเราไม่ทำให้ตระกูลเสียหายไม่ทำคนเสื่อมเสีย ดำรงตัวให้ทรงศีลทรงธรรม ทรงงาน ปกครองคนครองตนครองงานปกครองตน ครองตนให้อยู่ในศีลธรรม ครองคนปกครองให้อยู่ในศีลธรรมปกครอง ผู้น้อย ที่มีความรู้ความสามารถก็ยกย่องให้บริหารจัดการไว้เนื้อเชื่อใจ แบ่งอาหารการบริโภคแบ่งเงินทองข้าวของแบ่งความรักความเมตตาอันนี้คือใช้ครองคน ครองงานก็คืองานทั้งหลายต้องให้ทรงอยู่ สมบัติมารดาบิดาต่อทุนหนุนกำไรให้มากมูลไม่ขายกิน ถึงจะขายก็ขายเพื่อไปต่อให้มันได้กำไรยิ่งขึ้นให้มากมูลยิ่งขึ้น อันนี้คือทรงงาน ครองตนนี่สำคัญสุดถ้าครองตนไม่ได้จะครองงานไม่ได้ครองคนก็ไม่ได้ เพราะนี้สำคัญ ถ้าครองตนเป็นธรรมแล้วครองงานก็เป็นธรรมครองคนก็เป็นธรรม ครองตัวเองครองครอบครัวครองชีวิตครองบ้านครองเมือง ครองงานก็เป็นธรรมหมดแต่ถ้าครองตนไม่เป็นธรรมครองงานก็ไม่มีธรรม เพราะนั้นในเทศกาลเช่นนี้ที่ให้ดีก็คือ อยู่จักปกครองตนครองคนครองงานเหมือนรัชกาลที่9ท่านบอก เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอันนี้ก็มาจากครองเลย มาบอกว่า ลูกหลานก็จะใช้คำพูดคำนี้จะต่อยอด ในสิ่งที่ท่านทำไปแล้วก็จะใช้คำพูดนั้นมาอีก จะรักษาสมบัติของมารดาบิดาไว้ไม่ให้เสื่อมเสียหายไป ก็จะใช้รูปแบบนั้นเนี่ย อันนี้คือดูแลทรัพย์สมบัติ จะไหว้ให้ประโยชน์สูงสุดไม่ใช่ไปไหว้ผี แต่ไปไหว้คำที่ท่านสอนเราว่า นั่นเอ้ยมึงน่ะรู้จักเก็บรู้จักเมียนรู้จักหา อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มึงก็ทำอะไรก็ดูเบิ้ง อันนี้คือตาแปะสอนยายหน่วยสอนอันนี้คือสมบัติที่กินไม่หมด มึงก็รู้จักขยันหมั่นเพียรขยันเก็บหอมรอมริบเบิ้งอย่าใช้ฟุ่มเฟือยหลาย เงินมันหายาก อันนี้แหละถ้าเราฟังไว้แล้วเก็บมาพัฒนาตัวเอง มันก็ทรงตนได้ครองตนได้ เมื่อมีแล้วทำอย่างไรอันนี้ไม่ได้บอกเรา มีแล้วเราจะทำอย่างไรในสิ่งที่มี <coughs> บางคนมีแล้วใช้มีไม่เป็น มีอะไรนั้น มีทรัพย์มีโอกาสมีวาสนามีบุญมีบารมีมีชีวิต มีอย่างอื่นไม่สำคัญในนั้นสำคัญมีอันนี้ มีชีวิต มีวาสนามีโอกาส มีบารมีมีคุณธรรม ถ้าเกิดไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีชีวิตไหนนั้น สมบัติไม่มีประโยชน์แล้ว มีชีวิต ประเสริฐสุดยิ่งกว่ามีอะไรทั้งหมดเลย ทรัพย์ถ้าไม่มีชีวิตแล้วมีประโยชน์อะไร เงินมีประโยชน์อะไรถ้าไม่มีชีวิต บ้านเรือนมีประโยชน์อะไรเงินทองมีประโยชน์อะไรบ้านรถมีประโยชน์อะไรถ้าชีวิตไม่มีแล้ว เพราะนั้นค่าของมนุษย์สูงสุดก็คือมีชีวิตนี่แหละ ชีวิตยังเป็นของเราอยู่โอกาสก็เป็นของเราอยู่ วันคืนเดือนปีเป็นของเราอยู่แต่ละวินาทีเป็นของเราอยู่อันนี้เป็นของเรา อันนี้ถือได้กำไรแล้ว ไม่ว่าจะตรุษจีนปีมงปีใหม่อะไรก็ตามทีเถอะถ้าชีวิตไม่มีแล้วประโยชน์ไม่มีแล้ว สมบัติในโลก สูงสุดก็คือสมบัติคือร่างกายในชีวิตเนี่ยเป็นสมบัติอันประเสริฐสุด ถ้าร่างกายไม่มีแล้วอะไรก็ไม่มีแล้วนั้นเงินทองข้าวของอะไรก็ไม่มีโอกาสมีแล้วแต่คนใช้โอกาสนั้นเปลืองไหมอะ โอกาสเท่ากัน24 ชั่วโมงเท่ากันวันหนึ่งแต่ได้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทหรือไม่ บางคนใช้ชีวิตไม่ได้อะไรเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งประโยชน์ตนเองก็ไม่ได้ประโยชน์ผู้อื่นก็ไม่ได้ เก็บสะสมงกงกงงงงกทิ้งหมดเลย ดูแม่แกดูเตี่ยแกนั่นเห็นไหม หาขยันไหมแล้วทิ้งหมดอย่างสมบัติอ่ะ ที่บ้านสี่แยก ที่ลาน ที่แบ่งกันน่ะทิ้งหมดยังอ่ะสี่แยกสองสี่แยกอ่ะสองแยก ทิ้งหมดไหม นาไร่เลือกสวนเงินทองที่หามาเยนวยไปไหม ทิ้งหมด ทิ้งไปในบ้านนี่ให้ลูกหลานใช้ต่อไป เหมือนซากไม้อ่ะเหมือนต้นไม้มันใหญ่ขึ้นมาเราเคยชอบดูต้นไม้เนี่ย มันใหญ่ต้นไม้มึงจะขึ้นไปไหนนั่งหนาแล้วบอกปุ๊บต้นไม้บอกทะลุฟ้าไปนู่นนะ ต้นไม้มันจะขึ้นแบบทะลุฟ้าไปเลยต้นยางใหญ่ๆจะเห็นไหมนั่น คนก็เหมือนกันจะหาให้ทะลุฟ้าทะลุดินหามันให้สูงสุด เหมือนทานินเจียวนั้นก็หามันให้สูงสุด หาให้ทะลุฟ้าทะลุดินไปเลย แต่มันล่มตูมเลยการที่กล่าวเห็นไหม ผุพังหมด กระดูกกระเดี่ยวเขาแยกย้ายไปหมดอยู่ตามวัดราชบพิตรมั่งวัดบวรมั่งอยู่ตรงนู้นตรงนี้มั่ง มีไหม สูงสุดของชีวิตคืออะไรคะนี่ล้มสู่แผ่นดิน อันนี้มันสูงสุดเกินไปไหนอ่ะมนุษย์ก็เหมือนกันจะหาให้สูงสุด คิดว่ามันสูงก็คือขึ้นฟ้าไปดูแหละอยู่บนหัวใครมดให้เหนือใครมดให้มีกว่าใครมดในโลกนี้ มนุษย์เข้าใจว่าเป้าหมายชีวิตก็คือหา ทรัพย์ให้มากกว่าใครมด หาเงินหาทองให้มากใครมด แต่ลืมหาสิ่งหนึ่งไงศีลธรรมไม่หา ที่จะเป็นเสบียงติดตัวตามตนไปภพหน้าชาติหน้าไม่หา ศีลทนังไม่หาศรัทธาทนังไม่หาวิริยะทนังไม่หาสติพลังไม่หาปัญญาทนังไม่หา ไปหาแต่ทรัพย์ภายนอก เลยได้สมบัติทิ้งค่ะนี่ เพราะนั้นมนุษย์ผู้ฉลาดเขาจะต้องหาสมบัติอันติดตัวตามตนไปแม้แต่ลูกหลานก็ยังติดตัวตามตนเนี่ยไอ้นั่นตามยายนวยไปได้ไหม ไอ้พาตาไปไหมไม่ไป ยายนวยก็จะแปะไปไทยไปเผือกแล้ว เพราะมนุษย์มาอยู่ในโลกนี้มาเพื่อมาสร้างบารมี มาสร้างบาปสร้างบุญสร้างมายึดมาถือมาหลงมาหวงมาห่วงมาเพลิดเพลินมาเมา แต่ถ้ามนุษย์ที่ฉลาดเขาจะมาหาสร้างบารมีในโลกนี้บารมีคืออะไรปัญญาบารมีเมตตาสัจจะอธิษฐานบารมีเขาหาในโลกนี้แล้วก็ทิ้งโลกนี้ไว้ ได้บารมีติดตัวตามตนไปในจิตในใจ ถ้าเขามีปัญญามากเขามาเกิดมาปัญญามากทรัพย์ก็หาได้บุญก็หาได้ดีก็หาได้ คนรักของรักเขาหาได้คนโง่ รักษาคนรักยังไม่ได้เลยนั้นตัวมันเองมันยังรักษาไม่ได้อย่าไปว่าแต่คนรักเลยนั้นเนอะ ตัวมันเองก็ยังรักษาไม่คุ้ม ตัวมันรักษาไม่คุ้มยังไง ตัวมันเป็นที่รักมันยังฆ่าตัวตายเลยมันโง่โง่โง่หรือฉลาดใดนั้น ตัวมันว่ารักที่สุดมันยังต้องฆ่าตัวตายเนี่ยว่ารักจะฆ่าตัวตายทำไม เพราะนั้นมนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ จะเฉลิมฉลองอะไรก็ตามทีอย่าลืมชีวิต แล้วมีชีวิตก็ตามทีเถอะ แต่ต้องให้ได้อะไรที่เป็นแก่นสารชีวิตบ้างอะ บางคนไม่ได้อะไรเลย เกิดมาเสียชาติเกิด เกิดมาเท่ากับอะไรรู้ไหมนั่น ยาคอมมิวนิสต์ ยาคอมมิวนิสต์ยังดีกว่าคนที่เกิดมาบางคนอีกไอ้นั่น มันยังย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้ คลุมหน้าดินไม่ให้เกิดความร้อนได้แต่บางคนเนี่ยเลวกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์อีก ไม่ประโยชน์อะไรเลย เสียชาติเกิดเปล่าๆเสียเวลาเกิดเปล่าๆแล้วยังฆ่าตัวตายอีก แล้วเขาได้อะไรจากโลกนี้บ้างอะ ถามว่าเขาได้อะไรจากโลกนี้บ้าง ได้โง่ไง มาเกิดก็มาหนักแผ่นดินเปล่าๆมาเสียเวลาเกิดเปล่าๆไม่ได้อะไรเลย ที่ฉลองตรุษจีนก็เหมือนกันเขาได้อะไรขึ้นมาบ้าง เจ้าที่ไหนมันจะประเสริฐเท่ากับเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าชีวิตเราอ่ะ มีชีวิตอยู่ได้ทำหน้าที่อย่าง ตายแล้วได้ทำหน้าที่หรือยัง แต่บางคนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไปให้ความสำคัญประเพณีไหว้เจ้ามากเกินจนโง่ แล้วไปทำบาป สารพัดอย่าง ตายแล้วยังเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ไปให้กินอีกจะกินได้ไง คนตายแล้วไม่กินไม่ได้ แล้วคนตายแล้วกินอะไรนั่นรู้ไหม มโนสัญเจตนาหาร รู้จักมโนสัญเจตนาหารไหม เจตนาคือตั้งใจจะทำดีให้กันและกันเขาเรียกมโนสัญเจตนาคือตั้งใจนี่แหละ คนตายแล้วมันกินอาหารไม่ได้แต่ไอ้คนจีนไม่รู้เรื่องก็เอาหมูเห็ดเป็ดไก่ไปเซ่นให้คนตายกิน แมงวันมันกิน แมงวันมันตอมหมูหึงหึงเป็ดไก่หึงหึงหึงเขาไม่รู้เรื่อง ก็เข้าใจว่าคนตายจะมากินเอา หมูเห็ดเป็ดไก่หมูเห็ดเป็ดไก่มันเป็นธาตุดินธาตุดินต้องให้ร่างกายที่เป็นดินกิน ร่างกายที่มีชีวิตอยู่มันจะกินดินข้าวน้ำโภชนาหารปูปลาเม็ดเป็ดไก่นี่ร่างกายที่มีชีวิตอยู่กินต้องมีวิญญาณอยู่อาศัยร่างกายจึงกินได้ เมื่อตายไปแล้วมีแต่วิญญาณวิญญาณมันกินอาหารไม่ได้ กินอาหารแบบคนตายไม่คนเป็นไม่ได้ คนเป็นต้องกินโกลิงโกลาหารอาหารคือคำข้าว คำข้าวนี่กินได้เฉพาะคนมีชีวิตอยู่ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็กินได้เฉพาะมีชีวิตอยู่เมื่อตายแล้วมันกินไม่ได้ แต่เขาไม่ได้เรียนหลักคำสอนศาสนาเขาเข้าใจว่าคนตายแล้วจะกิน เป็ดกินไก่กินหมู ก็ไปนั่งเซ่นสวงบวงสรวง คือคิดเอาเองอะว่าคนตายจะมากินน่ะ แล้วก็ไม่เคยเห็นใครมากินเลย พุทธศาสนาไม่ได้สอนอย่างนั้นสอนว่าอาหารอย่างนั้นต้องคนมีชีวิตอยู่ คนตายไปแล้วเขาเรียกกินมโนสัญเจตนาอาหารคืออาหารทางใจ ใจมันจะกินอาหารคืออนุโมทนาพลอยยินดีถ้าญาติรู้ว่าลูกหลานมาทำความดี สาธุ เราพามันเข้าวัดเข้าวาแล้วมาฟังศีลฟังธรรมแล้วมันยังเดินตามรอยของแม่ของเตี่ยเหมือนกับแม่แก พาแก เข้าไปหาอาจารย์มีทุกข์เท่าไหร่ก็อาจารย์แก้ทีอาจารย์แก้ทีไอ้นั้นมันเจอปัญหาซึมเหมือนกันนะ มันอกหักเจ็บช้ำอะไรไม่รู้อาจารย์แก้ทีก็แปลว่าแม่แกจูงเข้าหาพระ แล้วให้แก้ นิสัยอันนี้ก็ยังมีอยู่แต่บางคนนี่ยายน้อยแกพยายามดึง ลูกหลานเข้า ลูกหลานที่ได้ก็มีสองคนนะ มีพาก็ไอ้นั่นอยู่มั้ง ก็แค่นี้นอกนั้นเขาก็ไม่เข้าเพราะเขาไม่ได้ลึกพอเขาเหตุที่ทำไมรู้ไหมนั่นเขาถึงไม่ลึกแกรู้ป่ะ ตนีกลัวหมด ทำบุญสูญเปล่าไหว้เจ้าได้เจี๊ยะอะไรไม่นั่น แต่ยายหน่วยเขาก็มองว่าจะให้สมบัติอะไรเนาะให้ลูกเขาก็เลยจูงเข้าวัดเนี่ยแปลว่าพ่อแม่มีศรัทธาแล้วยังไม่พอก็ยังจูงให้ลูกมีศรัทธาตามไปด้วย กลัวลูกจะนอกเรื่องนอกราว มันจะได้สั่งสมบุญญาบารมี จะได้คุ้มครองตัวเองให้สมบัติพัสถานลูกเต้าหลานเหลนญาติมิตรได้อยู่เย็นเป็นสุข เห็นไหมมันก็เย็นจริง ถ้าพูดถึงเนื้อกูลแกเนี่ย สองคนก็เย็นกับเพื่อนรีพาเห็นไหม ก็เย็นกับเพื่อน ไม่ต้องไปงกงกงงงมีลูกเต้าดูแลรักษาอย่างดีเห็นไหม แต่กูลใหญ่ก็มีสองคน คนมีศีลมีธรรมมันจะแปลกกว่าคนอื่น แปลกกว่าตรงที่ว่ามันเย็น อยู่เย็นเป็นสุขนี่คือบารมีใครนั่นรู้ไหม บารมีพ่อแม่แผ่มาถึงแก และแกพลอยมีศีลมีธรรมไปด้วยครองตนครองคนครองงานก็เป็นธรรมเห็นไหม แกก็บริหารจัดการตัวเองเป็นธรรมมันก็คุ้มครองแกเรื่องดีที่แกทำนั่นแหละ อาจารย์เป็นเครื่องโยงระหว่างศาสนากับตระกูลแกเฉยหรอก แม่แกก็จูงเข้ามาเพื่อให้อยู่ในร่มเงาเนี่ยร่มเงาใดร่มเงาในพุทธศาสนาเราจะอยู่เย็น ไหว้เจ้าที่ไหนอ่ะ เจ้าศีลเจ้าธรรมเจ้าเหตุเจ้าผลเจ้าสติเจ้าปัญญาเจ้าศรัทธาเจ้าความเพียร เจ้าเอานี้ยิ่งใหญ่สุดในนั้นเลย เจ้าสติเจ้าปัญญาเจ้าศรัทธาเจ้าความเพียร เจ้าอันนี้ยิ่งใหญ่กว่าเงียบเซียนฮ่องเต้ ยิ่งใหญ่กว่าเชี่ยฮวงตี้ฮวงกงฮวงใหญ่กว่าอีก เจ้านี้คือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าศีลเจ้าธรรม ถ้ามีอยู่ในคนเนี่ยคนจะเย็นจะเป็นสุข เห็นไหมพระ ปกครองลูกหลานดี สามคนเป็นหูเป็นตาแทนไอ้พระก็เสวยวิบากผลบุญ นอนสบายพระ ไม่ต้องไปทุกข์ก็ เหมือนไอ้อะไรนะ ที่อยู่ ไอ้วังน้ำเขียวถึง ไม่ได้ใช่ อยากไปไหนก็ไปแล้วแต่ว่า แปลว่า วันสำคัญพ่อแม่พาทำแล้ว เราก็ยังรับมรดกเข้ามาไม่ใช่มรดกคือเรื่องส่วนไร่นาแน่นั้นที่สูงสุดที่ยายหน่วยเขาพาแกทำ มรดกคือศีลธรรม แกไม่ผิดศีลแกไม่ผิดธรรมเลยนะ สิ่งนี้คุ้มครองแก อันนี้เป็นมูลมรดกที่ยายหน่วยให้แกแหละ จูงแกเข้ามาแหละ เป็นมรดกที่ยายหน่วยให้แกโดยที่ไม่มีโฉนดใดนั้น แต่ให้โดยที่ลูกหลานได้รับทางด้านจิตใจ ทรงธรรม เป็นธรรม อยู่ร่มเงาของธรรมร่มเย็น นี่ร่มเงาพ่อแม่ก็ยังอยู่เนี่ยจูงมานี่แกไม่เสียแกไม่เสียแบบยายหน่วยเนี่ยแกไม่ได้ตายแล้วไปจูงลูกหลานในนั้น ยายหน่วยแกจูงตั้งแต่มีชีวิตอยู่เห็นไหม แกจูงไหมเจ้าว่าแกยายหน่วยจูงไหม ยายหน่วยได้จูงแกเข้ามาหาอาจารย์ ถ้ายายหน่วยไม่จูงแกก็ไม่เข้าใช่ป่าววะ ยายหน่วยจูงตั้งแต่ที่ก่อนนี่วัดป่าเนี่ย เป็นทายกวัดป่าได้ยายหน่วยนะเนี่ยจูงเห็นไหม นี่ในเทศกาลเช่นนี้แกก็พาลูกหลานแกก็นัดลูกหลานให้ไปหาอาจารย์อยู่สแกลาดไม่ไปกันเลยว่าเพื่ออะไรเนี่ยแกรู้ไหมทำอะไร ก็มอบมรดกให้มัน มรดกอันนี้เป็นมูลมรดกที่ลูกหลานได้แล้วจะเย็นใจอุ่นใจชื่นใจดีใจอิ่มใจ ให้มันทรงธรรมมันแหละเพราะมรดกข้างนอกขายหมดตายทิ้งหมดแต่มรดกในด้านจิตใจเนี่ย ให้ศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยพุทธธรรมพระสงฆ์เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อความเพียรที่มา ลูกหลานใช่ไหมไอ้พายมาเพียรเลยเพียรเลย ลูกหลานแกขยันหมั่นเพียร ไอ้เปรี้ยวมันก็เพียร เจ้าสองคนก็เพียร พอเพียรแล้วก็ได้อยู่ได้กินเพราะขยันหมั่นเพียรวิจนะโซเจติล่วงทุกขยันหมั่นเพียรขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบประหยัดมัธยัสถ์อยู่ในกรอบ ไม่นอกเรื่องนอกราว พ่อแม่อบอุ่นไหม อบอุ่นมองไปดูลูกลูกมันก็อุ่นดูร่มเงามันก็สามัคคีกันดีมันก็เย็นใจ นี่ก็ได้ใจสองคนนี่แหละ ที่เป็นร่มเงาของ ศีลธรรม ที่พ่อแม่มอบมูลมรดกให้ อันนี้ในตรุษจีนที่แกมอบไว้ตั้งแต่มีชีวิตอยู่ วันนี้ก็ยังมาทำอยู่ เพราะนั้นการฉลองจริงๆคือฉลองมูลมรดก ที่มารดาบิดาให้ดีแล้ว เราทำไมจะรักษาสิ่งที่ดีนี้ ดีนะไม่ใช่ยายหน่วยได้รับในนั้นแกนะรับของแกเองแต่ผลนี่ว่าแกปลูกฝังสิ่งดีๆไว้ ให้ลูกหลานนี่แหละ มันก็ชื่นใจอ่ะ พ่อแม่เห็นลูกถ้ามีญาณอย่างรู้ยายนวยยายลูกหลานมันอยู่ในกรอบ ยังอยู่ในศีลในธรรมก็ชื่นใจอ่ะ ตายตาหลับก็เพราะเห็นลูกหลานอยู่ในกรอบตายตาไม่หลับก็เห็นลูกหลานนอกกรอบนอกคอก นอกทางมีชีวิตอยู่ในกรอบแกก็ดีใจนอกกรอบแกก็เสียใจ มั่นคงในพระรัตนตรัยแกก็ลูกหลานมันยังฝากฝังไว้ในบวรพุทธศาสนามันมั่นคงยังอุปถัมภ์ค้ำจุนได้ ไม่ต้องเอาไม้ไปค้ำต้นโพเลยนั้นนะใช้ศรัทธาค้ำจุนศาสนา นี่ก็เย็น เย็นอะไรเย็นใจอุ่นใจ ว่าตายไปแล้วมีสมบัติไปแล้ว สมบัติทานบารมีศีลบารมีศรัทธาบารมีสัจจะอธิษฐานบารมีมีพร้อมแล้วนี่ เมื่อมีพร้อมแล้วมีชีวิตอยู่ก็เรียกว่า ไหว้เจ้าไหว้เจ้าอะไรเจ้าศรัทธา เจ้าศีลเจ้าจาคะเจ้าปัญญา เจ้าอันนี้จะเป็นเครื่องอุ่นใจเมื่ออยู่ก็อุ่นใจเมื่อจากโลกนี้ก็เป็นอุ่นใจเห็นไหม ไหว้เจ้าที่ไหนประเสริฐในนั้นคนนี้ เจ้าธรรมเจ้าศีล อยู่ในกรอบอันนี้แล้วเย็นใจอุ่นใจชื่นใจ ไม่ใช่เจ้าที่บนฟ้าเฟ้อที่ไหนหรอก ฟ้าคาฟ้าศีลฟ้าธรรมนี่แหละ มันไม่ลึกแต่ไม่ตื้นในนั้นเลย ถ้าเราคิดแล้วทำไมแม่ถึงได้จูงเราเข้าหาศีลธรรม เพราะแกอยู่ในศีลธรรมเลยทรัพย์แกก็เย็นแกก็อยู่เย็นแกก็พอ คนอื่นเขาวุ่นหมดใน โควิดแกก็อยู่ได้ เพราะแกพอ มันได้พาไหมใช้หนี้หมดแล้วอีตะปักทำใช้หนี้ไว้หมดแล้ว ก็สบายค่ะนี่กินบุญเก่าไม่พา อันนี้แหละคือพอนี่แหละ ถ้าพอแล้วแต่ก็อย่าลืมเขาเป็นหนี้เขาเพื่อให้เราได้อยู่เย็นถ้าเขาไม่ยอมเป็นหนี้มันก็ไม่ได้ที่ตรงนั้นเนี่ย ที่ตาอะไรตะปักมันวิ่งไปหาเราย้อนย้อนหยอเนี่ย จะได้ไหมอาจารย์ได้ไหมอาจารย์ถ้าเป็นของแกก็ได้เว้ยถ้ามีความเพียรแกก็ได้แหละ มันก็ได้ไว้เห็นไหม นั่นแหละก็คือความเพียรนี่แหละ มีผลไหมความเพียรมี อย่างน้อยๆมันก็มีทรัพย์ให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัย ความเพียรมีผล ความเพียรเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์เป็นยิ่งกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้อีก ปัญญาเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งกว่าพระหลอกยิ่งกว่าพระโฮวาอีก สติ เป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองตนไม่ให้มีทุกข์ภัยทั้งสิ้นทั้งมวลป้องกันได้หมดเลย คุ้มครองได้หมดเลย อันนี้คือเทพเจ้าประจำตระกูลที่เราจะต้องไหว้ทำเหล่านี้แล้วไม่ต้องไปเหนื่อยไปจุดธูปเทียนไปไหว้ที่อื่นในนั้น เห็นไหมมีอยู่ในตัวหมดแล้วใช่ไหมสิ่งเหล่านี้ เพราะนั้นในเทศกาลตรุษจีน ตรึกระลึกนึกถึง เราประเมินดูว่ากำไรเราได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ทรัพย์นะแต่จิตใจนะศีลธรรมนะ ไอ้ทรัพย์แล้วก็รู้ว่ามีเท่านั้นแหละใช้ก็ใช้ในโลกเลยนะมีโอกาสได้ใช้มัน ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้มัน แม่แกไม่ได้ใช้แล้วเตี่ยแกก็ไม่ได้ใช้แล้ว แต่แกมีโอกาสใช้มัน อย่าให้มันใช้แก มันใช้แกแกจะเป็นเปรตนอนเฝ้ามัน แกใช้มันมันจะเป็นลูกจ้างที่ซื่อสัตย์ต่อแกแกจะใช้ไปทำอะไรก็ได้ เงินมันเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ต่อแกแต่แกจะใช้มันไปทำอะไร ใช้มันไปหาเรื่องก็ได้ใช้มันหาเวรหาภัยก็ได้ใช้มันไปดับทุกข์ก็ได้ ใช้มันบำบัดทุกข์ก็ได้ เพราะนั้นเราต้องเพียรหาเพียรใช้เพียรรักษาเพียรดูแลเพียรป้องกัน นั่นน่ะคือเทพเจ้า ประจำตระกูลประจำตัว วุรีนะทุกขมัจเจติ ล่วงทุกข์เพราะขยันหมั่นเพียรนี่คือเทพเจ้าในเทศกาลตรุษจีนที่เราจะต้องเคารพรักนับถือให้มากๆยิ่งขึ้นดังนี้ยะถาวาริวาหาปูรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง เมียเอ้ย เมียเขาเอ้ย
มาเรียก